อนุบาลสุพรรณบุรีสคูล ภูมิใจนำเสนอเนอเนอเนอ เปิดประตูสู่อาเซียน
จัดทำโดย
เด็กหญิงวรรณการพวงทอง และเด็กหญิงธีรดาขวัญแพร
คุณครูผู้ฝึกสอน คุณครูวัชราภรณ์ เพ็งสุข
One Vision One Identity One Community
หนึ่งวิสัยทัศน์ หนึ่งเอกลักษณ์ หนึ่งประชาคม
กำเนิดอาเซียน เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2510 โดยสมาชิกผู้ก่อตั้งมี 5 ประเทศ ได้แก่ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และไทย ต่อมาได้มี 10 ประเทศอย่างที่เห็นดังปัจจุบัน
ต้นข้าวสีเหลือง10ต้นมัดรวมกันไว้ หมายถึง ประเทศอาเซียนทั้ง10ประเทศรวมกัน ได้แก่
ความหมายของธงอาเซียน สีน้ำเงิน หมายถึง สันติภาพและความมั่นคง สีแดง หมายถึง ความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีขาว หมายถึง ความบริสุทธิ์ สีเหลือง หมายถึง ความเจริญรุ่งเรือง บรูไนดารุสซาลาม
ราชอาณาจักรกัมพูชา สาธารณรัฐอินโดนีเซีย ประเทศมาเลเซีย สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ สาธารณรัฐสิงคโปร์ ราชอาณาจักรไทย สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
สหภาพพม่า
ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ
ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ